ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมเคนโกแทนนะครับ วันนี้ผมจะมาลง raid Marine นะครับ อ่า โดยตัวที่ผมจะเอาลงไปก็มีชาโดนะครับ ถ้าใครไม่มีชาโดก็เอาทันจิโร่ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นแอตตานะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ตัว slow ก็เป็นผมใช้คาตาคุรินะฮะ ถ้าใครไม่มีก็เอาโนดัมไปก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเลียวโกะนะครับ เลียวโกะตัวนี้ก็สำคัญนะฮะ แล้วก็สปีดวากอน แล้วก็ตัวไอจัง เลียวโกะมันเป็นธาตุไฟนะครับ มันต้องไปเจอมารีนเป็นธาตุน้ำก็เลยต้องเอาไอต้าไปนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเลียวโกะก็เอาไอ้นี่ไปก็ได้ครับ เอาอ่ามาเจแลนไปก็ได้ครับ โอเคพร้อมแล้วไปกันเลย
Six hours later.
No, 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 no.
อ่าขั้นตอนแรกก็วางสปีดวากอนก่อนครับ เดี๋ยวผมจะกดคูณสองไปเลยนะครับ พอ up speed อีกขั้นหนึ่งก็วาง อ่าวางชาโดนะครับ วางตรงนี้ครับ วางชาโดพอ wave พอขึ้น wave wave ที่สามก็วางแอตตาตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยให้วางสี่ตัวนะครับ เนี่ยวางแอตตาตรงเนี้ยสี่ตัว ปรับเป็นล้าสองตัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอรออัพเงินครับ อัพเงินแล้วก็วางชาโดครับ โอเค แล้วก็ต่อไปก็อัพเงินครับ โอเค เสร็จแล้วก็วางอ่าแอตตาครับ ตามไม่พอก็เดี๋ยวรอก่อนครับ ไม่ก็อัพอัพเงินไปก่อนก็ได้ครับ โอเค วางแอตตาเพิ่มครับ ปรับเป็นลาดวางเพิ่มเลยครับ อ๋อ ตัวหลุด เดี๋ยววางแอตตาตรงนี้ก็ได้ครับ ตัวหนึ่งวางฝั่งกับตัว อัพ อัพเงินต่อเลยครับ โอเค วางไอจังฮะ โอเค buff เลย แล้วก็เดี๋ยวเกมตัววางเรียวโกะนะฮะ แอตตาผมฆ่าอีกตัวไหมเออฆ่าอีกตัว โอเคปรับเป็นลาด แล้วก็เดี๋ยวรอวางเรียวโกะนะฮะ อ่าวางแอตตาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ วางไว้เผื่อมันหลุดเมื่อกี้ผมว่ามันก็หลุดทิ้งแล้ว โอเค เดี๋ยววางเรียวโกะกันนะ วางตรงนี้เลยครับ โอเค อัพไปเลย แล้วก็อัพเงินต่อครับ เดี๋ยว wave แปดเราจะวางคาตาคุรินะ คาตาคุริ เดี๋ยวเราวางตรงกลางเลยฮะ วางตรงนี้เลยครับ หลบมุมหน่อยได้ไหม ไม่มีที่วาง อ๋อได้ได้ได้ โอเค แล้วก็อัพอัพไปเลยครับ โอเค คาตาคุริใช้แค่ตัวเดียวพอครับ ผมว่าน่าจะพอแล้ว แล้วก็อัพเงินไปเลยครับ อืม น่าจะชิลแล้วครับตอนนี้ ชิลแล้ว เดี๋ยวเราจะอัพเงินแค่ถึงแค่เว็บสิบสองพอนะฮะ โอเคครับ ตัวนี้ชิวๆแล้วครับ สบายๆ ใครยังไม่มีก็ไปทำนะครับ ตัวเลี้ยวโก้นี้สำคัญมาก ตอนนี้มันแทบจะใช้ได้เกือบทุกด่านเลยนะครับ ทุกแมปเลยนะ ทุกเลท โอเค เดี๋ยวเราจะไม่อัพเงินแล้วนะครับ แค่นี้พอครับ โอเค ตังเหลือ ตังเหลืออัพอะไรดี อัพ Shadow แล้วกันนะ ต่อไปเราจะอัพเลี้ยวโก้นะครับ อัพจนถึงขั้นห้านะฮะ โอเค อัพเลย แล้วก็รออัพเลี้ยวโก้อีกขั้นอีกขั้นหนึ่งครับ ตังเหลือก็อัพแอตตาก็ได้ Shadow ก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วจริงๆใช้แค่เลี้ยวโก้ตัวเดียวก็ผ่านแล้วครับ ครับ ตัวหลักคือตัวเลี้ยวโก้นะฮะ เป็นตัวหลักเลย โอเค เราอัพถึงแค่ขั้นห้าพอนะฮะ ต่อไปก็มาอัพ แอตตาก็ได้ Shadow ก็ได้ครับ ผมว่าผมอัพแอตตาดีกว่า โอเค อัพแอตตา อัตรานี่ปรับเป็นล้าสองตัวนะฮะ ผมปรับเป็นล้ากี่ตัววะเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเคล้าสองตัว โอเคครับผ่านแล้วครับ ผมคิดว่าน่าจะผ่านแล้วชิวๆ ถ้าเกิดใครไม่มี Shadow ก็เอาทันมาก็ได้นะครับ แล้วก็ ผมแนะนำให้ไปวางดักไว้สองตัวนะครับแอตแอตตาก็ได้ทันก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครเอาทันมาไปวางดักไว้ตรงนู้นนะครับเนี่ยตรงมุมเนี้ย วางดักไว้ตรงมุมเนี้ยเพราะว่าไอ้เมื่อไอ้เมื่อตะกี้มันหลุดนะ มันมีโอกาสหลุดอยู่ฮะ โอเคน่าจะผ่านแล้วครับ สบายๆครับ ถ้าเกิดใครยังลงไม่เป็นก็คูณหนึ่งก่อนได้ครับ แต่ว่าผมลงบ่อยแล้วก็คูณสองจริงๆจะลงคูณสามแล้วแต่กลัวจะตามไม่ทันนะ โอเคผ่านแล้ว โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
You know you have to go.